สวัสดียามเช้าค่ะ คุณกำลังอยู่กับ success podcast จากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ พี่หมูมี playlist นี้ด้วยสุขภาพดีกับพี่พยาบาลนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเรื่องว่า ถ้าใครที่ไม่อยากแก่เลิกทำห้าสิ่งนี้ก่อนนอนค่ะ ความแก่หรือความชราหรือความโทรมบนใบหน้า ความเหี่ยวบนใบหน้าไม่เป็นที่ปรารถนาของทุกคนแน่นอนค่ะ หลายคนคิดว่าการออกกำลังกายที่ดี การทานอาหารดีๆ การใช้สกินแคร์ดีๆ ก็ช่วยชะลอแก่ได้แล้ว ช่วยดูแลตัวเองได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณยังทำห้าสิ่งนี้ก่อนนอน แน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอาจจะไม่ได้ส่งผลให้คุณเนี่ยชะลอวัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ หลายคนก็จะพูดถึง growth hormone ซึ่ง growth hormone จะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดในชุกทุกๆช่วงวัยของชีวิตอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ growth hormone เนี่ยถ้าเป็นวัยเด็กเขาก็จะช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะคะ หลายคนทราบค่ะว่า growth hormone หรือฮอร์โมนต่างๆในร่างกายจะเริ่มผลิตลดลงเมื่อตอนอายุ ยี่สิบห้า แต่ถ้าเป็น growth hormone สามสิบห้า เขาก็จะเริ่มผลิตลดลงแล้วค่ะ ก็จะส่งผลให้เรารู้สึกว่าอ่อนล้าง่าย อ่อนเพลียง่าย นอนไม่ค่อยหลับสนิท ระบบเผาผลาญในร่างกายเราไม่ดีนะคะ แล้ว growth hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่จำเป็นมากๆในทุกช่วงวัยค่ะ ถ้าเป็นวัยสูงอายุ ถ้าเป็นวัยเกิน สามสิบห้า ปีไปแล้วเนี่ยนะคะ การลดลงของ growth hormone ทำให้กล้ามเนื้อที่เคยมีแบบแข็งแรง แบบตึงในวัยหนุ่มสาวก็จะค่อยๆเหี่ยวลงนะคะ จะค่อยเหี่ยวชัดเจนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้า growth hormone สร้างลดลง แล้วเราก็ยังไปทำลาย growth hormone อีกนะคะการลดลงของ growth hormone แต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ อยู่กับการใช้ชีวิต อยู่กับการดูแลตนเอง อยู่กับการออกกำลังกาย และหนึ่งในนั้นเป็นผลจากการนอนของเราค่ะ growth hormone จะหลั่งได้ดีในช่วง ห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนะคะ ถ้าคุณหลับสนิทวงเล็บนะคะ คือคุณเข้านอนเนี่ย แต่ถ้าคุณยังไม่หลับสนิทหลับลึก growth hormone ก็ไม่ทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณอยากจะให้การนอนของคุณมีคุณภาพคุณควรเข้านอนตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่ม แล้วหลับสนิทตอน growth hormone หลั่ง คือห้าทุ่มถึงตีหนึ่งนั่นเองค่ะ ถ้าคุณสามารถหลับได้ยาวแบบนั้นนะคะ ร่างกายก็จะหลั่ง growth hormone เต็มที่ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยให้ผิวคุณเนี่ยชะลอวัยอ่อนกว่าวัยนะคะ เมื่อไหร่ที่หลับลึกหลับเต็มที่ growth hormone ทำงานเต็มที่ ตื่นมาก็จะผิวดีหน้าตาสดชื่นค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณนอนไม่หลับสนิทคุณนอนน้อย ฮอร์โมนที่จะหลั่งแทนที่จะเป็น growth hormone ค่ะ ก็จะเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด จะส่งผลให้เซลล์ส่วนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระถูกทำลาย คอลลาเจนใต้ชั้นผิวถูกทำลายและลดลง เกิดปัญหาผิวเหี่ยวย่น ผิวแก่ก่อนวัย หน้าหย่อนคล้อยนะคะ แล้วก็สูญเสียการหลั่ง คอลลาเจนใต้ผิวไปด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะชะลอวัย ไม่อยากแก่วัย ข้อแรก เข้าใจเรื่องช่วงระยะเวลาของการหลั่งโกรทฮอร์โมนให้ชัดเจนเพิ่มขึ้น และออกกำลังกายเพิ่มนิดหน่อย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นั่นคือข้อแรกค่ะ ข้อที่สอง หลายคนเข้าใจว่าฉันเนี่ยไม่ได้ลงสกินแคร์เยอะ ไม่ได้ลงเครื่องสำอางเยอะ ไม่ได้โบ๊ะหน้าหนาๆ ก็ไม่ได้ล้างหน้าก่อนนอนด้วย ลืมล้างหน้าก่อนนอน เมื่อไหร่ที่คุณละเลยกระบวนการลืมล้างหน้าก่อนนอนเนี่ย หรือเกิดการลืมเกิดขึ้นเนี่ย ข้อแรก ต่อให้คุณไม่ได้ใช้สกินแคร์หนาๆ หรือไม่ได้ใช้โบ๊ะเครื่องสำอางไปหนาๆ แต่อย่าลืมว่าตลอดทั้งวันคุณผ่านมลภาวะ คุณผ่านสิ่งที่เรียกว่าเป็นของเสียหรือเป็นอากาศเป็นพิษตกค้างอยู่บนผิวหน้าแน่ๆ ถ้าคุณไม่ล้างก่อนนอน มันจะยิ่งทำให้ผิวคุณหมองคล้ำเวลาตื่นนอนค่ะ และแต่ที่สำคัญกว่านั้น ถ้าคุณไม่ล้างเครื่องสำอางเลย ไม่เอาสกินแคร์ออกเลย ไม่เอาตัวที่คุณโบ๊ะไปหนาๆออกเลยเนี่ย มันสำคัญที่สุดค่ะ เกิดการอุดตันของรูขุมขน เกิดสิวง่าย เครื่องสำอางที่อยู่บนใบหน้าตลอดคืนเนี่ย อาจจะเป็นส่วนทำลายสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยเกิดผิวหมองคล้ำง่ายขึ้นไปอีก และแก่วัยยิ่งขึ้นค่ะ และที่ต้องย้ำมากกว่านั้นก็คือ การล้างหน้าเมื่อคุณแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหนาๆด้วย ต้องล้างให้สะอาดค่ะ หลายคนใช้แค่โฟมล้างหน้า หรือสบู่เหลวล้างหน้า หรือแค่ครีมล้างหน้า บางครั้งเนี่ยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เราใช้ ซึ่งเราต้องการมากๆ คือกันน้ำ คุมมัน กันเหงื่อ ก็จะล้างด้วยน้ำแบบปกติไม่ออก โฟมล้างหน้าแบบธรรมดาไม่ออกค่ะ คุณอาจจะจำเป็นต้องใช้คลีนเซอร์ เช็ดเครื่องสำอางออกก่อน เช็ดรอบดวงตาออกก่อน เช็ดริมฝีปากออกก่อน แล้วถึงจะล้างด้วยโฟมล้างหน้า เจลล้างหน้า สบู่ล้างหน้าตามปกติค่ะ การล้างหน้าให้สะอาดสำคัญที่สุดในการที่จะช่วยชะลอวัยของคุณนะคะ ลดความแก่วัยให้คุณด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ นอกจากที่คุณจะใช้ช่วยให้โกรทฮอร์โมนทำงานดีด้วยการหลับให้ได้หลับลึกที่สุดในเวลาที่โกรทฮอร์โมนหลั่ง ล้างเครื่องสำอางหรือล้างหน้าให้สะอาดก่อนนอนแล้ว ขั้นตอนที่สามค่ะ คุณจำเป็นต้องมีสกินแคร์ดีๆ ไว้บำรุงและทนุถนอมผิวตามช่วงวัยของคุณนะคะ ยามที่คุณเป็นวัยเด็กค่ะ คุณไม่ทำอะไรเลย หน้าสดแล้วนอน คุณก็ตื่นมาแล้วหน้าดีค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอายุเกิน ยี่สิบห้า คอลลาเจนเริ่มสร้างลดลง คุณจำเป็นต้องมี ตัวที่จะช่วยบำรุงผิวคุณให้ดีค่ะ ตามอายุตามช่วงวัยของคุณนะคะ สมมติว่าคุณอายุ ยี่สิบห้า ค่ะ คุณอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มแค่ปรับผิวให้ใบหน้าเนี่ยกระชับรูขุมขนกระชับขึ้นก็ได้ พอคุณอายุ สามสิบ ค่ะ ริ้วรอยตื้นๆเริ่มมา คุณจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นของตัวบำรุงค่ะ ช่วยเติมริ้วรอยเพิ่มขึ้น ช่วยเติมให้ริ้วรอยที่เริ่มเกิดขึ้น ทั้งลึกทั้งตื้นดีขึ้น ช่วยการผลัดเปลี่ยนเซลล์ผิวมากขึ้น ก็ลองเลือกสกินแคร์ ลองเลือกตัวบำรุงผิวที่ช่วยเรื่องนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณอายุ สี่สิบ อัพค่ะ ปัญหาผิวจะมาตั้งแต่ริ้วรอยร่องลึกร่องตื้นร่องน้ำหมาก ความหย่อนคล้อย คอลลาเจนลดลงนะคะ จุดด่างดำฝ้ากระเริ่มตามมา สกินแคร์ดูแลผิวของคุณ ก็อาจจะต้องเพิ่มความเข้มข้น เพิ่มสารสำคัญ ที่ช่วยเรื่องชะลอริ้วรอย ลดความหย่อนคล้อย ช่วยความกระชับ ลดจุดด่างดำฝ้ากระ ช่วยให้หน้าไม่หมองคล้ำค่ะ ข้อที่สามก็จะสำคัญต่อจากนั้นมาเลยนะคะ แล้วข้อที่สี่ค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าการนอนตะแคง จะทำให้คุณกดทับผิวหน้ามาก ริ้วรอยเกิดง่ายขึ้น แล้วการนอนตะแคงเนี่ยจะทำให้ตัวที่ช่วยบำรุงผิวของคุณ หรือโดยเฉพาะใครที่ไม่ล้างหน้าก่อนนอนแล้วนอนตะแคง ทำให้เครื่องสำอางติดที่หมอนค่ะ ติดที่ของใช้ของคุณ แล้วเกิดเชื้อโรคเกิดแบคทีเรียง่ายขึ้น และถ้าคุณนอนทับข้างใดข้างหนึ่ง ซ้ำๆตลอดทุกวัน ก็จะทำให้ริ้วรอยเกิดด้านนั้นมากขึ้น ถ้าสมมุติเป็นคราบสกปรกที่หมอน แล้วคุณไปนอนทับในทุกๆวัน ก็จะทำให้หน้าคุณโทรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เครื่องดื่มก่อนนอนที่คุณไม่ควรใช้เลย คือพวกชาหรือกาแฟค่ะ นอกจากทำให้คุณไม่หลับแล้วเนี่ย หรือหลับไม่สนิทแล้วเนี่ยนะคะ การดื่มชาและกาแฟก่อนนอน เขาขับน้ำ แต่คุณยังไม่ได้ดื่มน้ำก่อนนอนด้วย ไม่ได้ดื่มน้ำระหว่างนอนหลับด้วย ก็จะทำให้คุณรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ หลับไม่สนิท แล้วขับน้ำออก ผิวแห้งง่ายขึ้นไปอีก โทรมขึ้นไปอีก แก่ไวขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า เรื่อง ห้า ข้อ เลิกทำนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากชะลอวัย ผิวสวย ไม่อยากจะแก่ไว ไม่อยากให้หน้าตาไปมากกว่าอายุจริง เลิกทำห้าสิ่งนี้ค่ะ และสุดท้ายแล้ว ใครมาเจอคลิปนี้ครั้งแรก ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้เปิดกระดิ่ง ฝากกดติดตาม ฝากเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน และเขียนคอมเมนต์มาให้พี่ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ